สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาสาธิตนะคะวิธีการยิงระยะและการเปิดฉากหามุมนะคะ ของกล้อง Total Station ค่ะ ยี่ห้อ Dadi รุ่น ดี ที เอ็ม หกสองสอง อาร์ ซี ค่ะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ เมื่อเราเปิดหน้าจอขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราทำการหมุนตัวกล้องนะคะ แล้วก็เลนกระดกนะคะ เพื่อทำการเซตค่านะคะ ค่ะ ไปที่ปุ่มดาวนะคะ เพื่อทำการเปิดเลเซอร์ชี้หมุดเลเซอร์ชี้เป้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะยิงแบบ non prism นะคะ ค่ะ ตัวนี้เราตั้งไว้เป็นแบบ non prism นะคะ ค่ะ ถ้าเราต้องการที่จะวัดระยะทางนะคะ ให้กดไปที่ปุ่มสามเหลี่ยมนะคะ จากนั้นนะคะให้เล็งนะคะ ไปยังจุดที่เราต้องการจะทราบระยะค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กด เอ็ม อี เอ เอส ค่ะค่ะ ตรงนี้นะคะ ให้เรากดที่ เอฟ หนึ่ง Stop นะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นค่าออกมานะคะ จะมีค่า V D V นะคะ ก็จะเป็นค่าแนวดิ่งนะคะ เอช อาร์ ก็จะเป็นค่าองศาแนวราบค่ะ เอส ดี นะคะ ก็จะเป็นค่า slope นะคะ ถ้าเราต้องการที่จะกดดูค่าอื่นนะคะ กดที่ปุ่มสามเหลี่ยมอีกครั้งค่ะ ตัวนี้นะคะ เอส ดี นะคะ จะเป็นค่าระยะแนวราบนะคะ จากจุดตั้งกล้องนะคะ ไปยังที่เรายิงนะคะ ก็จะอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งแปดแปด ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำการเปิดฉากหามุมนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เราล็อกตัวกล้องนะคะ แล้วก็กดไปที่ศูนย์เซต เอฟ หนึ่ง ค่ะ เสร็จแล้วกด เอฟ สาม ค่ะ ตรงนี้เราก็ได้ทำการเซตสูตรแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราคลายล็อกตัวกล้องนะคะ หมุนไปองศานะคะ ที่เราต้องการค่ะ สมมติเราได้องศาที่เราต้องการเรียบร้อยนะคะ ถ้าต้องการที่จะล็อกค่านะคะ ก็กด เอฟ สอง โฮค่ะ เซตกดเย็นนะคะ สำหรับวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะคะ ก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาเลือกชมสินค้าได้ที่โชว์รูม พีนัมเบอร์วัน ค่ะ ร้านของเราจะตั้งอยู่ในโครงการบิโซ ซอยบางนาตราด ยี่สิบสาม หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ ห้า สี่ สอง ค่ะ ขอบคุณค่ะ